น้อง บ่คนลีเป็นตาคอยเห็นบ่พวกเจ้าว่า แดดกระซองเห็นบ่เป็นตาคอยเห็นบ่ ดีดีแท้อีหล่ะ อีหล่ะคำแพงก่อนขี้แกนมึงนี่พี่น้อง <laughs> กล้ากินบ่พี่น้องที่เป็นตาหักแท้ กินคือเก่าล่ะเนาะเอาเห็นบ่อีหล่ะคำแพง จ้า พี่น้องจ้าหน่อยๆเนี่ยตรงยางอวยยางเบียงเด้อพี่น้องยังคอยเห็นเห็นบ่ เนี่ยกำลังออกเนี่ยกำลังพอดีเลยเด้เนี่ยหมูเจ้าว่าแต่ว่าหน่อยโพดเด้อพี่น้องมันพอดีของแซ่บเด้นี่อันหมู่บานเนี่ยมันแกงน่ะเป็นหน่วยใหญ่เด้ แต่ว่าคันเฮาแขวบ่ดีเฮาก็เอาบานแล้ววะแซ่บบานเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งกลุ่มนี่พวกเจ้าเห็นบ่ มันค่อยค้านเอาเด้นี่ เพราะว่าคันยางมันสิเหยียบเฮาต้องค้านเอาพี่น้อง ค้านเอาคือเด็กน้อยเกิดใหม่นี่นะ เด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยเกิดใหม่ เด็กน้อยห้าหกเดือนนี่นะเด็กน้อยเกิดใหม่มันบ่ค้านเนาะ <laughs> โอ้ย สันสันนี่พี่น้อง นะ ค้านเอาค้านเอาพี่น้องเบิ่งนี่แมงลิ้นหมากินข่อยบ่เอาให้มัน กินซะเนาะ จะไปหยาดมันเถอะมันหลายแล้วล่ะเฮาก็ได้กินพุ่นล่ะหูโจกโวเกกเวกแมงลิ้นหมากิน พออีแม่เบิ่งหม่องกระตาตั้งพี่น้องเบิ่งนี่ จะเอะเบบี้ดอนอันนี้ เว้ย กระตาตั้งโจมกระตาออกยังค่อยเห็น จังสั้นละน้อยหลายอ่ะ มันบ่แม่น ความผิดเห็ดเด้ความผิดคนมาเก็บแต่น้อยหลายเนาะ <laughs> ที่ถ่าให้ใหญ่ก็บ่ <laughs> เฝ้ามาหลายเอาก็มักออกวันหยุดเนาะข้อยก็มาตัว น้องน้อยๆน้อยๆ เห็นบ่พี่น้องตัวข่อยเปิดซิ่งเห็ดเด้ เปิดซิ่งเห็ดงวดแล้วงวดที่แล้วก็มีแต่เจ้าของ งวดนี้ก็มีแต่เจ้าของอีกบ่โดนดอกลูกเพิ่นสิมาเบิ่งหน่อยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ต้นไม้เอ็นใบไม้สีตูมุตูมุตูมู ตีออกเลยพี่น้องอันบ่แม่น บ่แม่นนั่นเนาะเอาต้นเอาใบไม้ออกเลยสิพ่อพี่น้องว่าคันเป็นตูมูมึงสิ เห็นไหม ข่อยเปิดซิ่งเห็ดได้เพราะว่า งวดก่อนน่ะก็ออกแล้วเนาะปีนี้อันนี้รอบสองแต่ว่างวดก่อนมันออกช่วงหน้าร้อนพี่น้องแล้วก็มันก็แห้งเนาะฝนก็เงียบไปแม่นบ่พี่น้องเห็นบ่ บัดนี้ฝนเลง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 มาช่วงข่อยไปบ้านยา มันก็เลยมาออกช่วงนี้ อันเฮ็ดนี่แล้วแต่ฝนเด้อพี่น้องแล้วเฮากาบ่ได้ดอกเดือนใดเดือนใด แล้วแต่ฝน เดี๋ยวถ้าฝนตกฝนดีก็ได้กินฝนบ่ดีก็บ่ได้กินบางปีก็บ่มีบางปีก็หลายหม่องเก่าข่อยวนไป โอ้ยห้อยแม่ลินหมากินบ่เป็นหยังเอาได้คือเก่ามันบ่มีหนอน อันนี้ อันนี้แมนบ่นี่ว้ายเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ตุกบุบพี่จ้าเอบีบีดอนเฮ้ยมื้อน่ะ เห็นบ่วนบ่คันมันได้ออกจังซี่วนเด้อพี่น้องจะย่างคามๆเด้อนานเห็นบ่เห็นบ่น้อยๆเนี่ยจะย่างคามๆเพราะว่ามันดอกน้อยต้องเคลียร์ คันอยากได้ของน้อยต้องเคลียร์พี่น้องมันค่อยเห็น จะย่างคามๆย่างคามๆคือฝรั่งน่ะบ่ได้เด้ ได้ก็ได้แต่ดอกบานเบิ่งนี่พี่น้องจ๋าเก็บเห็ดยังว่ายองเอาพี่น้องยังว่ายองเอา บ่ยองบ่ได้ เนี่ยมึงมันสิเหยียบ มึง ยองเอาคอยยองได้พี่น้องมันอยู่หลี่อยู่ใบไม้เนาะ ตามาเลยก็สาย ตากะจ้องได้พี่น้องเห็นบ่เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่เอาจ้องน้ำกันพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นเห็นบ่เนี่ยเห็นตุ้งหมุอยู่ ฮะ เจ้าเห็นบ่ เฮ้ย จะเอ๊ะ นี่ แดดส่องแดดส่องกล้องพี่น้องอวยมาทางพี่อวยซ่าๆ พวกเจ้าสิตาลายน้ำตาลายแล้วกับปล่อยข่อยได้บัดนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาเบิ่งคลิปเบิ่ง เป็นกำลังใจให้เนาะกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีพวกเจ้ากับบ่มวนเด้พี่น้องขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยโชคดีมีสุขเนาะ ข่อยก็ สิเฮ็ดเก็บเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ พี่น้องจะเป็นคนงาม พี่น้องเว้ยเบิ่งนี่พี่น้องสองดอกจะแม่นเพิ่นงามเบิ่งนี่ ธรรมชาติอีหลีพี่น้องมึง มึงได้แฝด แฝดตัวหนึ่งขาดสารอาหารเนาะ ตัวนี้กินหลายก็เขา ก็พี่น้อง ก็เลยใหญ่ ผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่มื้อนี้ ย่างไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆเด้จังค่อยเห็นเด้ มันเป็นขั้นออกก็ออกเป็นกลุ่ม มันนี่ย่างไปเรื่อยๆจังค่อยพอเด้ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเบิดอาทิตย์ละพี่น้อง เพิ่นสิออกอะ มันนี่เล่งเขาเล่งเขาเล่งเขาเด้พี่น้องบ้านเผาฮอดมื้ออื่นก็สิเพ้อเจอเพเจถ้าเบิ่งได้พี่น้องฮอดมื้ออื่นนี่เล่งเขาเล่งเขาอาทิตย์นึงเบิดจ่อยเด้ฝ้าวน้ำคือจังเงินดำหน้าดำหน้ายังว่าเขาบ่เล่งบัดนี้เนาะ นี่พี่น้องจ้า น้อยๆต้อเหมาะ อาทิตย์หน้าเขาว่าสิฮ้อนปะนะพี่น้องแต่มันเพิ่นสิเลงคักเลงออกอะ อันนี้ขั้นฮ้อนที่ได้ตากแดดข่อยมักตากแดดที่กันได้พี่น้องข่อยว่ามันหอมดี ตากแดดหอมพวกเจ้าเห็นบ่ เพิ่นลีดีดีเพิ่นลีเพิ่นลีเบิ่งนี่จ้าเอะ จ้าเอะเลยบักลีเต ลีข่อยก็เห็นคือเก่า ตาข่อยจ้องอยู่เนาะ ตาก็จ้องแลมองเนาะ เพราะในป่ามีเห็ดผึ้งหวานแม่แม่นบ่ ข่อยบ่เอาเด้อพี่น้องปล่อยให้เพิ่นกินซะเอื้อเฟื้อแผ่ๆมันบ่นี่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เอาจะเอาดอกนี้พี่น้องเห็นไหม อีสะพูวูพูวูของแท้พี่น้อง เธอช่างมางามซะเหลือเกิน นี่ เธอช่างมางามซะเหลือเกินของแท้และแน่นอน คือเห็ดผึ้งบ้าน แล้วก็มีเห็ดที่เราเห็นลูกหลานบ่เลนโหลนบ่พี่น้อง นี่เลนโหลนนี่น้อยๆ เอาไหม เห็ดปวกพูนนะพี่น้องอันนี้เห็ดปวกฝรั่งเห็ดปวกเห็ดปวกก็มีเห็ดปวกกำลังออกคักว่าเพิ่นละตี แกงในหม้อหนึ่งพุ่นละสมเห็นอยู่นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะงามไหมคะ งามสิจ้า เอ๊บ งามบ่พี่น้อง บ้านนี้ก็สิไป เอาลงคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งสันตัวบ้านนี้ ทายแล้วจังเสียพี่น้อง ตาก็บ่ค่อยมีคืนดอกพี่น้องจ๋า แต่กล่องมันเพิ่นบ่เป็นหยังเนาะเบิ่งอ่อนซ้อนบ่พี่น้องอ่อนซ้อนไหม จ้า เว้ยสองอัน สองอันเลยพี่น้อง สองอันอันที่สามพี่น้องน้อยๆนี่ อันที่สามอันที่สาม สองอันมีแมงลิ้นหมาด้วยแถมด้วยแมงลิ้นหมาแต่แมงลิ้นหมาข่อยบ่กินพี่น้อง แมงลิ้นหมาไม่กิน ไม่กินแมงลิ้นหมา ขอในเด้อแมงลิ้นหมาเด้อ เจ้า อยู่ในป่าเจ้าเก็บกินเบิดขึ้นก็ได้ดอกบ่อึดบ่อยากดอกข่อยมันต้องได้เข้าบ้านเจ้าของ อันนี้โอ้อันนี้กินจนหัวขาดเบิดพี่น้อง ข่อยมันต้องได้เข้าบ้านข่อยบ่ได้นอนกินอยู่นี่เบิดขึ้นดอกให้ข่อยซะ พี่น้อง จี มาได้ฟ้ามืดมามืดมาเด้อพี่น้อง เฮ้ยงามเนาะ มืดมามืดมา มาดีจังไดสิบ่เปียกฝนบัดนี้ คันฝนตกแล้วบ่ได้จับกล้องได้บัดนี้พี่น้องเงียนไว้เด้เอาถุงยางมาห่อ มิดซีรีได้บัดนี้ จังไดก็จะฝากตกเด้อให้ทายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนแน่ ฝนเอ้ยขอร้องเถาะ เบิ่งนี่พี่น้อง ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวพะนะ <laughs> รักสาวๆอย่าไปไว้วางใจพะนะ ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อไหร่พะนะเว้าแล้วบ่แม่นแต่ผู้หญิงพี่น้องผู้ชายก็เสียบ่ได้เด้ อืม ขนาดตัวเจ้าของยังเสียใจเจ้าของบ่ได้เนาะเบิ่งงามบ่พี่น้อง เว้าแล้วข่อยสิปาดขาจักบาทก่อนนะ มันสิเป็นจังไดมันมีหนอนบ่มันคือใหญ่แท้ คันเห็นดอกใหญ่ๆจังสิคือเป็นตาเฒ่าแท้ ข่อยว่าแล้วตัว ข้างนอกสุขใสและข้างในเป็นโพรงพุ่นน่ะมันมีหนอนด้วยเนี่ยพี่น้อง อย่าปล่อยข่อยเด้ออือ แล้วอ่อนซ้อนตาเจ้าของพี่น้อง น้อยเป็นใดก็น้ำเห็นเนอตานี่แหม่ขอบคุณเด้อตา น้อยเป็นใดก็คือบ่เหยียบซะก่อนบ่เหยียบเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ข่อยตาข่อยก็ยังไม่เห็นอยู่เบิ่งนี่ เห็นบ่ขอบคุณตา น้อยเป็นใดก็แนมเห็นเนาะตาข่อยแหม่บ่ใส่แว่นเด้อพี่น้อง สี่ห้าสิบปีแล้วข่อยบ่ทันได้ใส่แว่นเด้ขอขอบคุณตาเด้อที่สามารถให้ข่อยมองเห็นตัดมาซื่อๆวิน ใส่แต่แว่นกันแดดเพราะว่าหยังมันแสบตา ขอบคุณตาเจ้าของมันต้องเคลียร์พี่น้องหน่อยปะนี่ โอ้พ่ออีหลีน้อยๆๆก็ได้ ขอบคุณตาอีหลีเด้ รีบปานใดก็ยังเห็นอยู่เนาะเอ้ย จ้าเอ๊ะเล่นบักลี่เตะ เล่นบักลี่ลาเกิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเจ้าใหญ่เดี๋ยวเจ้าบ่ได้ลี่ข่อยดอกเจ้าสิบานโพโวออกมาแหละ เมากำเห็ดได้ข่อย พี่น้อง สมเก็บมานี่มันจะได้เต็มตาเลยขั้นมันดอกวันนั้น ขั้นมันดอกกันใหญ่อะพี่น้อง เห็นปะ อันนี้เขานี่มีนากินเห็นว่าเอาทั้งดินทั้งดอนกับท่านได้เต็มตาพอมันออกเทียแรกโอ้มันออกกันไม่ไม่เป็นจังซี่พี่น้องพวกเจ้าเบิ้งออกไม่งามจังซี่ล่ะดำผู้วู อิสผู้วูพี่น้อง โอ้ cèpe l'été ตัวนี้แม่ มันเป็นหัวดำ cèpe l'été นี่หัวดำพี่น้อง หัวดำนะ หัวดำน้อยๆกระบาลเลย เอ้ย ไว้บ่แม่น cèpe l'été ตัวลงโอ้ยลงสีแล้วบัดนี้ข่อยลงนี่พี่น้อง ย่างไปย่างมากกับมาพ่อ มันว่าแม่นว่าออกพือพายะเด้อพี่น้องออกเป็นกลุ่มน้อยๆเนี่ยบัดนี้ก็เป็นกลุ่มเนาะดอกน้อยๆแล้วก็ย่างอีกทิ้งช่วงอีกจึงค่อยมาพ่อพี่น้องย่างไกล เบิ่งสีเพิ่นแน่เนาะ <laughs> สีมนมน สีหม่นหมอง เศร้าๆเหมือนคนเป็นหนี้ธกส น้ำมองที่เขาเคยได้เคยออกนี่ มีอีหลี เห็นว่าน้อยๆกำลังสิออก จุมุจิมิ แต่แมงลินหมาขับโขกยังสร้างหัวมันเนาะพี่น้อง มันเป็นเจ้าถิ่นเนาะแมงลินหมาเนาะขับโขกเนาะเพิ่นอะนอน นอนเฝ้าเลย เออเขามาเก็บเห็ดนอนเฝ้าเลยนี่นอนเฝ้าเห็ด เสียงต้นไม้ออดแอดทักทายข่อยแล้วพี่น้องข่อยอยู่ผู้เดียวในป่า พุ่นอะ เออ บ่ได้เอาพระมานำพร้อมเด้ พระใจเจ้าของนี่ล่ะ เห็นไหม เออ ออดแอด มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดซื่อๆดอก ให้มันหมานแน่เด้อ เห็นไหมกำลังออกว่าหาพี่หานก่อนอยู่ใส่วะ ว่าหาพี่หานก่อนได้ยินเสียงออดแอด เพิ่นละตีออดแอดแล้ว สวัสดีเตอู ดีเด้อพี่น้องอีกบ่โดนมืออื่นมือฮื้อกับเพิ่นโอ้ อันนี้อีเหลียงตัวนี้แม่ปื๊ดขาเธอคือสวยเธอเหลียง เหลียงฉันขอโทษด้วยฉันเมินเธอเพราะว่าฉันมีเห็ดผึ่งหวานหลายเธอแสบอยู่ดอกแต่ฉันบ่เอา มันพี่น้องน้อยๆก็มันเด้ เพราะว่ามันครั้งแรกเอามือครั้งแรกออกเถอะออกไม่เออเว้าก็ถือว่า ออกไม่มือแรกเออวางสั่นซะมือแรกเนาะพี่น้อง ก็เลยน้อยจังซี่ ได้ มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำข่อย พี่นัดเจ้าเบิง เป็นละตีพี่ไม้ พี่บัวพันธุ์ น้องแน่น เออมาเบิงน้ำกัน ไอ้สินี่ เบาใจเจ้าเอาบ่นี่เห็ดนี่สิตากไปฝากอีก เอาบ่เบาใจมางามเถอะพี่น้อง สมางามแท้ งามคักงามแน่แท้ อืดมันนี่ ดีอยู่ โอ้ ไปพี่หานว่ามาแล้ว